ส่วนกองถ่ายสะใภ้เจ้าสัวที่นอกจากมีเบื้องหลังขำกระจายไม่แพ้เบื้องหน้าให้ได้ติดตามกันแล้ว ยังขอเพิ่ม option ความสนุกยิ่งขึ้นจากใจพระนางตุ้ยเบนซ์อีกด้วย เอ้า จัดไปค่ะ
เอาใจแฟนคลับกันสุดๆไปเลยค่ะกับละครฮากระจายทุกฉากสะใภ้เจ้าสัวที่ได้นักร้องตัวพ่อตัวแม่คู่ดูโอผิวสีของวงการมาจับคู่กันทั้งทีก็เลยมี เอ็ม วี ประกอบละครสุดพิเศษมากำนันแฟนๆโดยวันนี้พระเอกจอมทะเลนพี่ Tui Kiatkamol กับน้องเบนซ์ พรชิตาต้องมาถ่ายทำกันกลางทุ่งนาสวยๆที่ปทุมธานีท่ามกลางอากาศร้อนเปรี้ยงแบบองศาเดือดเที่ยงวันแหมถึงงานนี้จะร้อนจะเหนื่อยกันขนาดไหนแถมยังต้องหวั่นเรื่องดำเอ้ยเรื่องกลัวผิวจะคล้ำเสียจนต้องชโลมครีมทั้งตัวแต่ยังฮากันได้สุดๆแอบปล่อยมุกกันกระจายเลยค่ะ
มองมองตามนางเอกไป แล้วเขาบอกให้ยิ้ม นี่เราก็ไปกินเลย
นี่เป็นวันแรกที่ตุ้ยได้เจอกับพี่เคนธีรเดช
ครับผมนี่ครับพี่เคน
อายไหมเนี่ย อายไหม
ไม่อยากจะบอกถ้าพี่มาทันตอนเขาทาครีมนะครับขอโทษใส่ถังอาบเลยดีกว่า
ใช
รับรอง่ครับเบื้องหน้าจะต้องสวยงามโรแมนติกปาจิงโกะแน่นอน
น่ารักน่ารัก เพราะว่าเพลงน่ารักมาก ถึงแดดจะร้อนนะคะ แต่ว่าภาพที่ออกมาก็จะดูแสงสวย
เพื่องานให้กับท่านผู้ชมนะฮะ
แล้วก็ ถูก แล้วเราก็จะดูแบบดูขาวใส
เราทำได้ เราทำได้เหรอ